สวัสดีครับ ขอเช็คมือถือหน่อย Hello สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีไลฟ์นะครับ ไม่ใช่ไลฟ์ไลฟ์ตอนนี้แต่ว่ามีสอนนะครับ ในตอนช่วงสายๆเหมือนกันในนี้ก่อนสอนก็อยากจะปลุกตัวเองแล้วก็ปลุกทุกๆคนหน่อยนะครับ ให้ตื่นให้ alert นะครับ ก็เลยถือโอกาสมาแชร์สำนวนภาษาอังกฤษรับวันใหม่รับปีใหม่กันนะครับ วันนี้นะครับสักครู่ไม่นานนะครับ ประมาณ 15 นาที 20 นาทีนะครับ เพื่อให้เช้าวันใหม่ของเรานะครับ ได้รับสิ่งดีๆ โดยเฉพาะสำนวนภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเรามาศึกษาสำนวนภาษาอังกฤษกันก่อนที่เราจะไปเรียนออนไลน์กันหรือ work from home กันหรือดำเนินชีวิตกันต่อไปนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ณตอนนี้นะครับนะฮะทัศนคติของเราต่อการดำเนินชีวิตสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก็ขอให้เราตั้งสตินะครับ แล้วก็ค่อยๆดำเนินชีวิตไปนะครับ ถ้าเรายังแก้ไขอะไรไม่ได้ เราก็ต้องค่อยๆนะครับ adapt ปรับเปลี่ยนนะครับ วิถีชีวิตกันไปนะครับ โอเค ผมจะไม่ถามทุกคนว่าสบายดีไหมนะครับ ผมจะบอกทุกคนว่าสู้ๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสำนวนแรกกันนะครับ ผมกำลังดู โอเค เดี๋ยวมาดูสำนวนแรกกันนะครับ โอเค สำนวนแรกนะครับสำหรับเช้านี้นะครับสำนวนแรกเลย clear the decks clear the decks นะฮะความหมายของสำนวนนี้ก็คือเตรียมความพร้อมเคลียร์สิ่งต่างๆเพื่อพร้อมเริ่มทำงานบางทีเราอยากจะบอกคำว่าเคลียร์ละเคลียร์พื้นที่เตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้น เตรียมทำงานนะครับ เราสามารถใช้สำนวนนี้ก็ได้นะครับ clear the decks ครับตัวอย่างครับก็มี Let's clear the decks and start again. Let's clear the decks and start again นะครับคำว่า decks นี่จริงๆแล้วนะครับคือมันแปลได้2อย่าง มันแปลว่าดาดฟ้าเรือก็ได้ แปลว่าสำรับไพ่ก็ได้ เพราะฉะนั้น clear the decks ในความหมายนี้คือประมาณว่าเคลียร์สำรับไพ่ เอาใหม่ start ใหม่นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นใหม่นะฮะ Let's clear the decks and start again นะครับเรามาจัดการสิ่งต่างๆแล้วเริ่มต้นกันใหม่กันเถอะนะฮะในสำนวนแรกนะครับ clear the decks clear ก็คือแบบเคลียร์จัดการเคลียร์ซะ อย่างที่เราชอบใช้ทับศัพท์กันนะ เคลียร์การเคลียร์ซะครับ Let's clear the decks and start again ครับสำนวนต่อมา new blood หรือ fresh blood นะ new blood หรือ fresh blood นะครับในความหมายของนี้นะครับนะไม่ได้แปลว่าก็คือบางทีเคยเห็นคนไทยใช้อย่างนี้ด้วยนะว่าเลือดใหม่หรือเปล่าเหมือนจะเคยได้ยินแต่จริงๆแล้วน้องใหม่นั่นก็คือความหมายว่าน้องใหม่หรือคนรุ่นใหม่นั่นเองที่มีความสามารถเป็นคนรุ่นใหม่พูดง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้คำว่า new blood หรือ fresh blood fresh คือแบบสดๆใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยนะครับน้องใหม่หรือรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่นะครับตัวอย่างการใช้ครับ Though the company has made some progress recently, it needs new blood to speed up its development. Though the company has made some progress recently, it needs new blood to speed up its development นะครับความหมายของการใช้คำว่า new blood นะครับก็เป็นอย่างตัวอย่างนี้ครับแม้ว่าบริษัทจะมีความก้าวหน้ามากในช่วงที่ผ่านมาเนี้ยแต่บริษัทก็ยังคงต้องการคนรุ่นใหม่หรือ new blood มาช่วยเร่งสร้างความก้าวหน้าให้นะนี่คือการใช้ว่า new blood แบบนี้นะครับนะฮะ Though the company has made some progress recently, it needs new blood to speed up its development นะครับนะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องใหม่ครับคนรุ่นใหม่น้องใหม่คนรุ่นใหม่ใช้คำว่า new blood นะครับแทรก grammar นิดนึงครับคำว่า though แปลว่าแม้ว่า though แปลว่าแม้ว่านะครับ แม้ว่าบริษัทจะมีความก้าวหน้าในนี้ ภาษาไทยจะมีแม้ว่าแล้วก็แต่ แต่ภาษาอังกฤษไม่มีนะครับ ภาษาอังกฤษไม่มี ภาษาอังกฤษจะ though แล้วก็คั่นด้วย comma แล้วก็ไปที่ main clause เลย หรือตรงที่เป็น independent clause เลยนะครับ It needs new blood to speed up its development เห็นนะครับ น้องใหม่ครับ คนรุ่นใหม่ครับ new blood หรือ fresh blood ครับ ผ่านไปสำหรับสำนวนที่2มาสำนวนที่ 3 clean slate clean หรือว่า clean sheet clean slate หรือว่า clean sheet ก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ แบบไร้มลทิน แบบไม่มีอดีตมาเป็นตัวขวางกั้น ไม่มีอะไรที่ดึงรั้งเราไว้เลย คือเริ่มต้นแบบ clean slate เลยครับนะฮะ ดูตัวอย่างครับ I have paid all my debts. Now I can start a new life with a clean slate. Again, I have paid all my debts. Now I can start a new life with a clean slate. ฉันจ่ายหนี้ฉันไปหมดแล้ว ตอนนี้ฉันสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างหมดจดใสสะอาด ในวงเล็บก็คือเพื่อให้เราเข้าใจนะครับ ก็คือโดยไม่ต้องกังวลกับหนี้หรือสิ่งที่ผ่านมาอีกเลยแบบ clean slate เลยครับ เริ่มต้นแบบใหม่แบบ fresh หมดหนี้แล้ว ไม่มีหนี้มีสินแล้วอะไรเงี้ยครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตใหม่นะครับ แบบ clean slate เลย หรือว่า clean sheet นั่นเองนะครับ I have paid all my debts. Debts ในที่นี้คือหนี้สินนะครับ Now I can start a new life with a clean slate ก็คือแบบเริ่มต้นใสสะอาดเลยนะครับ อะไรก็ตามที่เราเริ่มต้นแบบโดยที่เราไม่มีอดีตแล้ว คือแบบว่าหมายความว่าทิ้งอดีตให้หมดเริ่มต้นใหม่แล้วก็ใช้คำว่า with a clean slate ก็ได้นะ start new life with a clean slate, a clean slate หรือว่า clean sheet ก็ได้สำนวนต่อมาครับ buckle down. Buckle down ในความหมายนี้ก็คือประมาณว่าทำงานหนักขึ้นพยายามมากขึ้นนะครับ buckle down ตัวอย่างเช่น Next term I'm going to buckle down and get good grades. Next term I'm going to buckle down and get good grades. เทอมหน้านะฉันจะพยายามให้มากขึ้นเพื่อให้ได้เกรดที่ดี เทอมหน้านะฉันก็จะพยายามให้มากขึ้น เพื่อให้ได้เกรดที่ดี buckle down นะ buckle down ในที่นี้ก็คือประมาณว่าทำงานหนัก พยายามให้มากขึ้น เตรียมลงทุนลงแรงมากขึ้น คือเตรียมที่จะแบบ put more effort ต้องใส่ความพยายามมากขึ้น เพื่อที่จะนะครับ ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะ buckle down อีกทีนะครับ Next term I'm going to buckle down and get good grades. Next term I'm going to buckle down and get good grades. เทอมหน้าฉันจะพยายามให้มากขึ้นเพื่อให้ได้เกรดที่ดี เตรียม put effort ไปสู่สิ่งที่เราต้องการ ทุ่มเทเต็มที่นะครับสำนวนต่อมา dig heels. Dig heels ในความหมายการใช้คือประมาณว่า มุ่งมั่น แน่วแน่ เอาจริง มุ่งมั่น แน่วแน่ละ เอาจริงละนะครับ ตัวอย่างการใช้ครับ I was digging heels to study in liberal arts program, though I was told to study in science program. Again, I was digging heels to study in liberal arts program, though I was told to study in science program. นะครับ ฉันเนี่ยนะครับมุ่งมั่นแน่วแน่นะเอาจริงเลยที่จะเรียนในสายศิลป์ liberal arts program นะจะเรียนในสายศิลป์ Though I was told to study in science program แม้ว่าฉันจะถูกบอกในที่เป็น passive voice ก็คือถูกบอกถูกแจ้งบอกกล่าวโดยคนรอบข้างหรือใครก็ตามแต่ ว่าให้เรียนสายวิทย์เถอะนะยังไงฉันก็ digging heels ฉันมุ่งมั่น ฉัน determine นะพูดง่ายๆ คือฉันตั้งใจแล้วจะเรียนแม้ว่าฉันจะมีคนมาบอกฉันว่าให้เรียนสายวิทย์เถอะ digging heels นะ dig ก็คือขุดนะฮะ I was digging heels คือแบบมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังแล้วนะครับ เอาจริงเอาจังแล้วนะครับ ต่อมา อีกสำนวนหนึ่ง Explore all avenues. Explore all avenues. Explore เราก็รู้อยู่แล้วครับ ตัวนี้คือหมายความไปสำรวจนะครับ ไปสำรวจนะ all avenues ถนนทุกแห่งทุกที่ทุกทางคือไปสำรวจถนนทุกแห่งทุกที่ทุกทางแล้ว ในสำนวนนี้นะครับมันมีความหมายประมาณว่าสำรวจทิศทางศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจทำอะไรครับ ตัวอย่างครับ Before I decided to work in that company, I had explored all avenues and it was the right place. Before I decided to work in that company, I had explored all avenues and it was the right place. ก่อนฉันจะตัดสินใจทำงานที่บริษัทนั้นนะ ฉันได้เช็คข้อมูลมาอย่างละเอียด แล้วก็ที่นี่แหละ ใช่เลยนะครับ ก็คือเหมือนเรา คือมันเป็นความจำเป็นเหมือนกันนะครับสำหรับการที่เราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ ไปเรียนต่อ หรือว่าไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ เราต้องสำรวจข้อมูล ทิศทางอะไรต่างๆ ก่อนของข้อมูลของที่ที่เราจะไปก่อนนะฮะ เราก็สามารถใช้สำนวนนี้ก็ได้ว่าก่อนทำอะไรก็คือเรา explore all avenues ก่อน ในที่นี้คือสำรวจมาแล้ว ไปเช็คข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยอ่ะ แล้วนี่แหละใช่เลยคือที่ที่ฉันอยากไปนะ Before I decided to work in that company, I had explored all avenues and it was the right place. Before I decided to work in that company, I had explored all avenues and it was the right place.
ก่อนฉันตัดสินใจทำงานบริษัทนั้น ฉันได้เช็คข้อมูลบางอย่างมาอย่างละเอียดแล้วที่นี่แหละ ใช่เลยนะฮะสำนวนนี้เคยออกข้อสอบ ไม่ GAT ก็ 9 วิชาสามัญด้วยนะ To go the extra mile to go the extra mile นะครับ ไป extra extra นี่คือเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เพิ่มขึ้นกว่าปกติ เพราะฉะนั้นในความหมายนี้คือ ในการใช้คำว่า to go the extra mile นี่คือมีความหมายว่าทำเกินความคาดหมายทำเกินกว่าที่ควรจะทำเพื่อผลลัพธ์ที่มากกว่านะคือดีนะ ความหมายดีนะก็คือว่าคือบางอย่างเราทำแค่ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้แค่นั้นมันไม่ได้ บางทีเราต้องทำเกินกว่านั้นทำให้มันมากกว่าบางหน้าที่บางงาน แต่ผลลัพธ์มันจะเพิ่มขึ้น ผลลัพธ์มันจะเพิ่มขึ้นมามากกว่ามาตรฐานตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างตัวอย่าง He gets paid higher than his colleagues because he always goes the extra mile for the company. He gets paid higher than his colleagues because he always goes the extra mile for the company. ก็คือว่าเขาได้เงินเยอะกว่าเพื่อนร่วมงานของเขาเลย ก็เพราะเขามักจะทำงานเกินความคาดหวังหรือมาตรฐานหรือความคาดหมายของบริษัทเสมอ คือเขาทำงานแค่นี้ แต่เขาว่าเขาทำเพิ่มนะครับ อาจจะได้ extra money หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาทำด้วยใจรักทำแบบเพิ่มขึ้นจากหน้าที่กว่าเดิมนะ โดยที่บริษัทอาจจะไม่ได้บอกแต่มันเป็นความจำเป็นที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไปด้วยความรับผิดชอบด้วยอะไรก็ตามแต่นะครับ เขาก็เลยได้เงินเดือนเพิ่มได้สิ่งตอบแทนเพิ่ม อันเนื่องมาจากความทุ่มเทของเขาที่มากกว่าที่มาตรฐานหรือสิ่งใดกำหนดเอาไว้ อย่างเงี้ยนะครับ Go the extra mile go the extra mile นะครับ go the extra mile นะครับ อันสุดท้ายครับ นี่นะครับ The new kid on the block the new kid on the block นะครับ ความหมายคือน้องใหม่เป็นสิ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะคล้ายๆกับ new blood นะครับแต่มันจะคล้ายกับ new blood นะครับ แต่อันนี้อาจจะหมายถึงสิ่งของใหม่แกะกล่องก็ได้นะครับนะฮะ The new kid on the block นะครับ ตัวอย่างเช่น iPhone 13 is the new kid on the block in mobile phone industry. iPhone 13 is the new kid on the block in mobile phone industry. iPhone 13 เป็นน้องใหม่ของอุตสาหกรรมมือถือนี้ ก็คือ iPhone ก็ไม่ใช่คนนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราสามารถพูดได้ว่า iPhone 13 นี่เป็นเหมือนกับน้องใหม่แกะกล่อง ในอุตสาหกรรมมือถือเลย The new kid on the block นะครับ จะไม่ใช่แค่คนก็ได้ ถ้าสิ่งของก็ได้ที่เป็นแบบใหม่แกะกล่องเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นะฮะ อ่ะ หมดพอดีนะครับ 8 สำนวนนะครับสำหรับเช้านี้นะครับและสำหรับเช้านี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้รับความรู้นะครับ เกี่ยวกับสำนวนที่เกี่ยวข้องกับอะไรใหม่ๆนะครับ อะไรใหม่ๆนะครับนำในสำหรับเช้าวันนี้แล้วก็ปีใหม่ ซึ่งจะผ่านมาเพิ่งจะผ่านมาได้แค่ 4 วันนะครับยังไงก็ตามแต่ก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับนะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ขอให้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ ชีวิตใหม่ๆ ที่สำคัญคือทัศนคติใหม่ ทัศนคติใหม่นะครับ สิ่งรอบข้างจะใหม่ตามเรา เพราะเรามีแนวโน้มที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นกับรอบๆตัว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับนะฮะเรามาเริ่มต้นจากที่ทัศนคติของเรากันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับเช้านี้ก็ขอไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีสำนวนอะไรใหม่ๆ หรือความรู้ภาษาอังกฤษใหม่ๆ อะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมจะนำมาแชร์กับทุกๆคนอีกนะครับสำหรับเช้านี้ สวัสดีครับผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ Have a nice day.